Hi คุณกัน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สามจุดสี่จุดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกัน ที่มีคนคุยดูดูอยู่ In relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วกันดีกว่าว่า ชาวกันในช่วงลูปครึ่งหลังของกุมภาหกสี่ เดือนแห่งความรักนะสำหรับ คนที่มีคนคุยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกันที่มีคนคุยดูดูอยู่ In relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณกันนะคะ Strength ว้าว พลังงานส่วนตัวดูดีจ้ะ พลังงานไม่เสียนะ ในใจลึกๆไม่เสียนะจ๊ะ ห้าไม้เท้า คุณไฟกับคนของคุณเหรอ คุณมีปากเสียงกับคนของคุณนะคะ ใน อี พี นี้หรือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะ ชาวกัน High Priestess เรื่องของมือที่สาม มีใครบางคนแอบไป บริหารเสน่ห์ มีใครบางคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ Page of Swords คนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะ เขาเรียกว่าจับได้จับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ไม่รับนะจ๊ะ King of Pentacles มีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ สามดาบนี่ไง มีการคบซ้อน มีใครบางคนคบซ้อนนะ โป๊ะได้อ่ะ หนึ่งไม่หนึ่งดาบนะคะ มีการยื่นคำขาด มีการตัด นะคะ มีการบอกให้เลือก มีการจะเอายังไงก็ว่ามานะคะ Nine of Pentacles ดูคุณกันก็ไม่ค่อย no สน no care ว่าง่ายๆนะว่าถ้าว่า มาทรงนี้ก็อาจจะไม่ไปต่อ ถ้าในกรณีที่ไม่สามารถที่จะซื่อสัตย์หรือชัดเจนกันได้นะคะ ทั้งชาวสองที่ดีกว่าชาวกันหรือชาวกันที่ไปจับได้ว่าคนของคุณมี ใครบางคนปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ Prince of Staff คุณมีปัญหากับคนของคุณจริงๆนะ Fortune คุณกันหลายๆคนอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของงาน มากกว่าเรื่องของ relation เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากชาวกันแน่นอนนะคะ ในช่วง ลูป สิบไม้เท้า หนึ่ง งานรุ่งงานปัง สอง มีอาจจะมีการ โดนบล็อกหรือบล็อกเขาก็ได้นะคะ ทั้งถ้ากรณีชาวกันเป็นคนไปทำ ทรงพลังงานแบบนี้ซะเองที่ว่าแอบไปมีคนอื่น ซุกกิ๊กปิดบังซ่อนเร้น บริหารเสน่ห์นะคะ ก็แอบไปเจ้าชู้นะ ก็จะโดนจับได้ โดนบล็อก โดนเท โดนแบบ เขาเรียกว่าเด็ดขาดบาดใจเลยแหละนะคะ ในทางกลับกันถ้าชาวส่อง ก็อาจจะโดนชาวกันบล็อก เพราะว่าคุณอาจจะโดน อาจจะไปแอบไปบริหารเสน่ห์ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เอาล่ะ ทรงพลังงานจะประมาณนี้นะคะ ขยายพลังงานให้ชาวกันต่อ มีความเด็ดขาดนะคะ หัวใจแบบสตรองมากๆเลยนะ ฮันนีมูน อาจจะเป็นการบริหารเสน่ห์กับรักที่เป็น ในแอปพลิเคชันก็ได้ รักทางไกลก็ได้ long distance relation ก็ได้นะคะ Finance and career หรือมือที่สามมาจากการหน้าที่การงานก็ได้นะคะ Codependency มีการบล็อกแน่นอนนะ เรื่องงานดูดี แต่เรื่องความรักดูเหมือนกับ คือว่าใบเนี้ยมันอาจจะเป็นการแบบแจวก็ได้ จร เป็นคู่จร มาได้ มาด้วยงานมาด้วยอะไรแต่กลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่ได้โสด เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณกันคนเดียวนะคะ แล้วก็ดูปิดบังซ่อนเร้น ถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้นะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ หรือชาวสองที่อยากรู้ว่าชาวกัน เขามีด้านมืดคิดยังไงกับคุณนะ แม่ว่าอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชื่อเล่นติดต่อผ่านเพจโมสราหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะ หรือโทรมาหาแม่มดในไลฟ์สดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ สองทุ่มตรงนะคะ เดือนกุมภานี้แหละนะจ๊ะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ ไม่ว่าจะถามครูบาอาจารย์ให้นะไพ่สำหรับที่หลายที่ทำให้รีวิวแม่มด แม่นวัวตายควายล้มในเพจหลายร้อยรีวิวลองเข้าไปอ่านกันดู ขอบคุณรีวิวใน อี พี สามสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณ แปดหมื่นหกพัน Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณ เก้าพัน คนที่ติดตามในเพจ คุณเพิ่งจับโปได้มาเร็วๆนี้เลยนะ แล้วก็ดูเหมือนกับทรงพลังงานก็คือว่าหรือถูกจับโปได้มาเร็วๆนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของงานนำพามาเจอกันนะคะ การเรียนหรืองานก็ได้นำพามาเจอกัน แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้น ไปได้ด้วยดีนะคะ หรือโทรมาปรึกษาแม่มดในไลฟ์สดก็ได้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวกันที่โสดกันดีกว่าว่าชาวลัคนาราศีกันที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยา พลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ในช่วงลูปเดือนแห่งความรักนี้นะคะ Hermit นิ่งสยบความเคลื่อนไหวจ้ะ โสดแล้วอะเนาะโสดแต่มันยังเจ็บอยู่อะดูทรงแล้วนะคะ สามถ้วย โสดจากการเจอรักสามเศร้าเจอโดนนอกใจโดนเทโดนบล็อกโดนบลาบลาบลานะจ๊ะ สองเหรียญ มีการตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากใครบางคนนะคะ สี่ไม้เท้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนอยู่แล้วคนที่ไม่จริงใจไม่ชัดเจนนะคะ เช็คต่อ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ นี่ไงมันก็เปลี่ยนแปลงจากทรงนี้นั่นแหละนะคะ Chariot โอเคมาสองใบแม่ให้สองใบเลยนะ ห้า ไม้เท้า Queen of Cups ความเหมือนของไพ่ของคุณนะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่โมซรานะคะ ห้าไม้เท้ามาหนึ่งคู่นะคะ Queen of Cups คุณมี สามถ้วย คุณมี สามดาบ เกิดปากเสียงกันเรื่องมือที่สาม นะคะ นี่คือ keyword ของ ชาวกันในช่วง loop เดือนแห่งความรักนี้นะจ๊ะ ก็แม่มดขอให้ทุกอย่างลงตัวและชัดเจนก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ จะเช็ค ขยายพลังงานต่อให้ชาวกันที่โสด โอ้ พลังงานนี้มานะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง Two of Cups อาจจะมีการกลับมาคุยกลับมาคิดกลับมาเจรจา หรือคุณกันก็ยังรักคนคนนี้อยู่นะคะ ซึ่ง ก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นการจับคู่ได้มันเป็นการเหนือความคาดหมายนะ ความรักเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเหตุผลก็ส่วนหนึ่งมันคนละส่วนกันนะจ๊ะ Heart กับ Head มันคนทำงานคนละอย่าง โอเค หนึ่งถ้วย อาจจะมีการมาของใครบางคนนะ มาง้อขอโอกาส Nine of Cups ก็ให้ดูดีๆแล้วกันว่าคนคนนี้เขา ชัดเจนกับเราได้จริงๆหรือเปล่า เขาทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า โอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆก็มีนะคะ น่าจะมีมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ดูจากทรงพลังงาน เพราะว่าตัวแทนของคุณเป็น Hermit แสดงว่าอะไรคิด ว่ามีการคิดนะคะ แล้วก็ มันไม่มีพลังงานของอะไรที่ใหม่ แต่เป็นพลังงานของอะไรที่มีการคิด มีสองเหรียญ มีการชั่งใจ มีสี่ไม้เท้า มีการกลับมาของใครบางคน แล้วให้ระวังไว้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัว หรืออาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เอาล่ะ เช็คพลังงานต่อ ขยายพลังงานให้ชาวกันที่โสด Flirt โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในกรณีที่เจอใครบางคนนะ โดยเฉพาะชาวกันที่โสด โดยเฉพาะถ้าเกิดกรณีเป็นคนใหม่ๆ ให้ระวังนะคะ ฮันนีมูนนี่ไง คุณได้เหมือนกันเห็นไหม สำหรับนี้แม่มดใช้แค่สามใบนะคะ เหมือนกันนะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ ก็ อาจจะเจอใครบางคนจาก การงานนะคะ หรืออาจจะมีการกลับมาของใครบางคนแล้วกลับมาขายฝันเลยนะ passion ก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วคือดูคุณกันอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้บล็อกอ่ะ เพราะว่ายังรักอยู่ แล้วการกลับมาก็ดูจะสร้างความปวดหัวให้ชาวกันพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ด้านมืดของเขานะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะ แฉพลังงานด้านมืดให้นะคะ สำหรับชาวกันที่อยากรู้ว่าเขากลับมาทำไม หรือชาวสองที่อยากรู้ว่าชาวกันเขาอะไรยังไงคุณในด้านมืดตอนนี้นะคะ ส่งรูปชื่อเล่นจองคิวมาทางเพจ หรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนะคะ หรือโทรคุยกับแม่มดก็ได้นะในไลฟ์สดนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรงนะคะ เอาล่ะแม่มดจะถามด้วยไพ่ครูบาอาจารย์แม่มด ซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดนะ แม่นวัวตายไฟล้มหลายร้อยรีวิวเลยนะคะ แล้วก็ได้รีวิวใน อี พี สามสิบสี่ ที่ผ่านมางดงามพระรามแปดมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆสำหรับรีวิว ขอบคุณจากหัวใจนะคะ ขอบคุณ แปดหมื่นหกพัน Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณ เก้าพัน กว่าคนที่ติดตามในเพจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกรีวิวน่ารักน่ารักนะ เขาเป็นคนคบซ้อนเจ้าชู้อะนะ ให้ระวัง ถึงแม้กลับมาก็ยังซ้อนและเจ้าชู้อยู่ หรือถ้าเจอใครใหม่ๆให้ระวังพลังงานของความซ้อนและความเจ้าชู้นะจ๊ะ เพราะเขาดูเหมือนจะมีคนของเขาอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ นี่คือพลังงานของชาวกันในหลุม อี พี สามสิบสี่จุดหนึ่ง ครึ่งหลังของกุมภา ยังไงเราเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรง ทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดซาร่านะ See you บ๊ะบรุยโชคดีจ้าชาวกัน